เจ้านายมีความฝันไหม มีสิเหมียว แล้วความฝันคืออะไร ความฝันของฉันก็คือ การมีร้านขนมเป็นของตัวเองยังไงล่ะเหมียว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster นะคะ และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox นั่นเองจ้า วันนี้นะคะพี่ซีจะพามาผลิตโรงงานโดนัทนั่นเอง เป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะคะโอ้โหเจ้านาย โดนัทมันต้องมหากาพย์แน่ๆเลย ใช่แล้วล่ะเหมียว การที่จะสร้างรายได้นะคะ ให้เรารวยมหาศาล เพื่อที่จะเป็นโรงงานโดนัทที่สมบูรณ์แบบนั้นเนี่ย มันจะต้องมหาศาลเวอร์วังอลังการงานสร้างที่สำคัญเลยนะคะ จะต้องมีสตังค์ในการก่อสร้างสิ่งต่างๆก่อสร้างอะไร เหมียวเห็นตุ่มแดงๆนั่นไหมล่ะ ดูสิ มีกี่ตุ่ม เราจะต้องผลิตทุกตุ่ม มันคือความฝันของเราโอ้โหช่างยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้ เอาละอย่ามัวแต่พูดมากนะคะสำหรับเกมนี้เนี่ยพี่ซีก็ได้คำแนะนำนะคะ จากน้องแมวแล้วก็พี่หมีนั่นเอง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ ก็ได้เวลาสร้างแล้ว โอ้โห ดูตุ่มแดงๆสิ จะเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนี้นะ เอาล่ะ ในด่านนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมีคนมาก่อกวนได้ อุ๊ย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 น้องหมาก็มาด้วยนะ สวัสดีครับ อุ๊ยเหมียวนั่นญาติเธอนี่ สวัสดีนะเหมียวซัง ยินดีที่ได้รู้จัก อะไรกัน เรารู้จักกันไปแล้วนะ ญาติเหมียว อ้อเหรอ ลืมขอโทษทีนะเหมียวสัง ว่าแต่เธอผลิตโรงงานโดนัทสู้เจ้านายหมาของฉันไม่ได้หรอก เจ้านายหมาของฉันเนี่ยเก่งที่สุดใน3โลกเลยแหละอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะ เจ้านายเหมียวก็เก่งเหมือนกัน โอ้โห ตอนนี้นะคะ พี่ซีก็ได้ทำการสร้างโดนัท โอ้โห ดูสิ หลากหลายมากนะคะ มีหลากหลายสีมาก ช็อกโกแลตชิพ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ หรือแม้กระทั่งชาเขียวนะคะ ก็มาด้วย โอ้โห จัดเต็มเลยทีเดียว โอเค ตอนนี้นะคะ ต้องกดตุ่มนี้สินะ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น อะไรนะเจ้านาย น่าจะเป็นที่ออกมาของโดนัทนะเหมียวซัง <laughs> บางทีนะคะ สิ่งที่พี่ซีรู้ก็คือ เราจะต้องเก็บตังค์แล้วก็ทำการสร้างทุกอย่าง ใช่แล้วแหละ เจ้านายหมีบอกว่าต้องสร้างทุกอย่างเลยนะ ไม่งั้นมันจะไม่เป็นมหากาพย์โรงงานของโดนัท เมียวสัง เธอสู้เจ้านายหมาของฉันไม่ได้หรอก ญาติแมวอย่าพูดอย่างนั้นกับพี่ midori สิสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ผมเนี่ยมาเล่นกับพี่โดยเฉพาะเลยนะครับ โรงงานของผมใหญ่กว่าพี่อีกจะบอกให้ เด็กชายหมิงก็มาด้วย โอ้โห ตอนนี้นะคะ ทุกคนต่างทุ่มเทสร้างโรงงานของตนเอง จนมีสายลุงนั่นแล้วนะคะ เอาละตอนนี้พี่สิขอปิดประตูก่อนละกันเจ้านายจะปิดประตูทำไม ไม่รู้เหมือนกันนะเหมียว เมื่อกี้มันพลาดเดินไปโดนแล้วมันก็ปิดประตูให้เลย น้องๆเชื่อไหมตอนที่พี่ซีเริ่มเล่น Roblox ครั้งแรกนะคะ พี่ซีไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้จริงๆ แล้วพี่ซีก็แบบพอเข้าไปใน map พวกนี้ใช่ไหมคะ ก็แบบเกิดความสงสัยว่าเอ้ยมันสร้างยังไงอะเราสร้างไม่เป็น แล้วก็สแลนเดินเข้าไปตรงสีแดงๆ <laughs> แล้วเป็นไงเจ้านายอ้าวเหมียวจะรอดเหรอก็สลายหายต่อยไง เอาละคราวนี้นะคะ เล่นเป็นแล้ว โหตอนนี้โรงงานโดนัทของเรานะคะ ก็มหากาพย์จริงๆค่ะ แต่ว่ามันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบนะ ไอหลุมแดงๆนี้นะคะ ก็เปรียบเสมือนแคชเชียร์ของเราเห็นไหมคะ โดนัทไหลลงรู แล้วก็ได้เปลี่ยนสถานะเป็นเงิน ไม่น่าเชื่อเลย จริงๆเขาน่าจะสร้างคนขายมายืนตรงนั้นได้นะ โอ้โห ตอนนี้พี่ซีก็ต้องพกอาวุธปืนนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้แกล้งน้องๆนั่นเอง เอาละไปแกล้งน้องหมากันเลยดีกว่า นั่นไงโรงงานของน้องหมานะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามของเรานั่นเอง ยิงไปเลย อุ๊ยอุ๊ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่น่าจะยิงทะลุได้นะ นี่เมียวซังเธอมาทำอะไรนะเจ้านายหมากดเมื่อไหร่เราจะหนาวโอ้ไปเถอะเจ้านายอย่าไปยุ่งกับเขาเลย <laughs> โอ้โหเมื่อกี้นี้ <laughs> น้องหมาตกใจนะคะ โอเคพี่ซีแกล้งเล่นเฉยๆนะไม่เป็นไรอึ๊บ เอาละค่ะ ตุ่มแดงๆช่างผุดออกมาได้เรื่อยๆจริงๆเลยนะเนี่ย ตอนนี้นะคะพี่ซีมองไม่เห็นว่าตัวเองมีตังค์อยู่เท่าไหร่ เพราะว่าอะไรนะเหรอ เพราะว่าไอ้ตุ่มอัดเนี่ยมันบังอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเนี่ยค่อนข้างจะรวยนะคะ เพราะว่าโดนัทเราตอนนี้เฟื่องฟูมากๆเลย ระหว่างที่เรารอโดนัทของเราผลิตตังออกมานะคะ เราก็จะทำการแกล้งน้องๆที่อยู่ในแบบนี้ไปด้วย <laughs> อย่าแกล้งเพื่อนเหมียวนะเจ้านาย เหมียวไม่รู้อะไรเหรอ การแกล้งน้องๆเนี่ยคืองานของพี่ซีเลยนะ อะไรกัน นี่เหมียวซัง อะไรกันน่ะ เจ้านายของเธอน่ะพกได้ไง ไปดิฟ้า <laughs> เจ้านายแค่จะเอามาโชว์เฉยๆ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ระหว่างรอการผลิตเงิน เราก็มาลองไอเทมนะคะปรุงวิเศษ โอ้โห เหมือนอาลาดินเลยทีเดียวเชียวนะคะ เอาล่ะเก็บตังค์ก่อนค่ะ เรียบร้อย โอ้โห ตุ่มแดงยังคงเพิ่มพูนนะคะเนี่ย นี่คือดาบวิเศษครับพี่ นี่เมียวซัง เจ้านายหมาบอกว่าอยากจะโชว์ดาบให้ดูนะมาดูแล้ว นี่เหมียวซัง มาเล่นกันเถอะ โอ้โห ทุกคน อย่าเอาดาบมาโดนพี่นะคะ นี่มันคนละด่านกันนะคะ เราเป็นมิตรกันค่ะ เป็นมิตรกัน อย่าทำร้ายกันนะ ผมแค่จะโชว์ให้ดูเฉยๆนะคะพี่ โอเค ตอนนี้พี่ซีขอสร้างท็อปปิ้งให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อุ้ยสีสวยมากๆเลยนะสำหรับ map นี้นะคะ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย กำแพงสีชมพูสินะ ถ้าโดนัทเนี่ยได้ผ่านช่องนี้ไป ความอร่อยจะทวีคูณขึ้นเป็น10 เท่า โอ้โห เอาละค่ะ อะไรที่มันอยู่ข้างล่างนะคะ ที่เป็น item พี่ซีขอไว้ที่หลังแล้วกันนะคะ ขอไปสร้างโดนัทของเราให้มันมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันมีความเวอร์วังนะคะ ราคาขายเนี่ยมันจะได้แพงนั่นเอง อ่ะ ขอสร้างอันนี้ก่อน อันนี้อะไรเนี่ย ตังค์ไม่มีสินะ ใช่แล้วแหละ พอยิ่งสูง ราคาก็ยิ่งสูงตามไปด้วย โอ้โห แล้วระหว่างนี้เราจะทำอะไรดีนะเหมียว โห ดูโดนัทเราสิ <laughs> โอ้โห ฉันเป็นโดนัท โดนัทที่แสนอร่อย ทำไมนายต้องผลักฉันตกจากรางด้วย เจ้านาย โดนัททะเลาะกันแล้ว นั่นน่ะสิเหมียว <laughs> โอ้โห ดูเหมือนว่าช่องขายของเรานะคะ มันจะเล็กกระจิตริดทำให้โดนัทของเราเนี่ยตกลงมาเลย เวนี้สวยจังเลย สวยจังเลย สกูตเตอร์เหรอ เนี่ยลองดูสิคะ ลองดู โอ้โห อย่างเท่ อย่างเท่ อย่าขับในนี้นะเจ้านาย ทำไมล่ะเหมียว ก็เดี๋ยวโรงงานพังนะ โอ้โห รถแรงจริง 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 เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่ซีจะพาไปขับข้างนอกนะคะ พร้อมหรือยังกับการผจญภัยนอกโรงงาน ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม โอ้โห ถอยลำบากเหลือเกิน ถอยออกซะเลย <laughs> เอาละค่ะ วิ่งลำบากมากเลยนะคะสำหรับการบังคับควบคุม เจ้านาย ระวัง ระวังชน อุ้ยอุ้ยอุ้ยฮึบฮึบฮึบยูฮูอะอะไรกันอะอ๋อ ตกเลย โอ้โห แสงสวยมากเลยนะคะเนี่ย ไม่ใช่เลยนะเจ้านาย เมื่อกี้เจ้านายสีมองเท่งต่างหาก รู้แล้วล่ะเหมียว <laughs> เอาละค่ะ กลับเข้ามาในโรงงานของเราอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ก็เฟื่องฟู ดูสิคะ รุ่งเรือง และดูแบบว่า โอ้แม่เจ้ากระมังตั้งโด พี่ฮะ มาเล่นกันเถอะ ผมมีรถส่งโดนัทมาให้ด้วย โอ้โห รถสวยมากๆเลยนะคะ แต่โรงงานพี่ซียังไม่มีเลยอะอยากมี อยากมี ตอนนี้นะคะ มาถึงชั้นที่3แล้วค่ะ เอาละสร้างกำแพงก่อนนะคะ จะต้องมีหลังคาปิดด้วยนะ เพื่อที่ว่าเวลาฝนตกเนี่ย โรงงานของเราจะได้ไม่เปียกนั่นเอง ว้าว นี่นะคะ กดสร้างไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งสูงยิ่งแพงเหลือเกิน ดูสิ ไม่มีตังค์อีกแล้วให้ตายเถอะ โอเค เอาถูกๆก่อนแล้วกัน <laughs> อะไรที่ถูกๆเนี่ย เราทำไปก่อนนะคะ เหลือแพงๆเอาไว้ กำแพงโดนัทนี่น่ากินชะมัดเลยนะเหมียวซัง อย่าไปไกลนะ เหมียวหิวแล้ว เหมียว แมวกินโดนัทได้ด้วยหรือจ๊ะ ถ้าเป็นแมวตัวอื่นเหมียวไม่รู้ แต่ถ้าเหมียวกินได้หมด โอ้โห เวลาพี่ซีมาเก็บตังค์ตรงนี้นะคะ มักจะโดนตุ่มข้างๆเสมอเลยฮึบ โอเค โอเค ทำอะไรต่อดีล่ะ โอ้โห ตอนนี้ต้องรอตังค์อย่างเดียวนะคะเนี่ย ดูสิคะ เป็นอะไรที่สวยสดงดงามมากๆเลยนะ ถ้าชีวิตจริงนะคะ โรงงานผลิตโดนัทเนี่ย สีสดงดงามขนาดนี้ พี่ซีก็อยากไปอยู่ในโรงงานทำโดนัทนะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยพี่ซีก็จะเปิดเป็นร้านเบเกอรี่นะคะ นี่ แล้วก็มี นมให้ดื่มด้วย โอ้โห เจ้านายรีบตื่นเดี๋ยวนี้เลย โอ้โห เหมียวคนเราก็ต้องมีความฝันสิคะ เอาฝันได้ แต่ตอนเนี้ยรีบสร้างให้เสร็จก่อนเถอะ โอ้โห ตอนนี้พี่ซีก็มาถึงชั้นบนแล้ว อุ๊ย อะไรแวบๆ ตอนนี้นะคะ น้องๆ เนี่ยยังเข้ามาแกล้งพี่ได้ เพราะว่าพี่ซียังไม่มีหลังคานั่นเอง ช่างยากจนจริงๆ อุ๊ย นี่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 เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน นี่เหมียวสัง เห็นเจ้านายแมวหรือเปล่าอะ อะไรนะ นั่นใครนะ นี่เราเองไง ใครนะ เราเองไม่ใช่เหมียวสังนี่ว่า ใครนะอ๋อน่ากลัวจริงๆเลย เจ้านาย ไปเถอะ ไปเถอะสลายหายต่อย อะเขาเป็นอะไรนะเจ้านาย เขาคงจะตกใจในหน้าของเรานะเหมียว <laughs> โอเค ตอนนี้พี่ซีขอสร้างวิน่ารักมากเลย ยูนิคอร์น ยูนิคอร์น ยูนิคอร์นเฮ้ยเหมียวจะขี่ยูนิคอร์นอะแต่ว่าสภาพแบบนี้ไม่เหมาะกับความน่ารักฟุ้งฟิ้งเลยนะคะ โอ้โห ตังก็ยังไม่มี แล้วมาเป็นขนมผิงอย่างนี้ เอาไงดีนะคะ เดี๋ยวขอ restart เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอก่อน restart ขอแกล้งคนก่อน เอ๊ะ นั่นเหมียวซังใช่ไหมอะ เหมียวซังพูดอะไรหน่อยสิ นั่นใช่พี่ midori หรือเปล่าครับ พี่ครับ ใช่พี่หรือเปล่า ทำไมพี่ไม่ตอบผมเลย นี่ใช้เหมียวซังหรือเปล่านะ ไม่น่าใช้สินะ โอ้โหหนีเลยครับคุณ เจ้านายไปแกล้งเขาทำไมเบาๆสิเหมียว นั่นใช่พี่เหมียวซังหรือเปล่านะ นั่นใช่น้อง midori หรือเปล่าครับ น้องครับ น้องครับ แสดงว่า ไม่ใช่สินะครับ <laughs> โอ้เจ้านายฆ่าเขาทำไม ฉันไม่รู้ตัวเลยเหมียวซัง รู้สึกได้เลยว่าขนมผิงอันนี้เนี่ย มันทำให้ฉันไม่เป็นตัวของตัวเองเลย คอยยังชั่วตอนนี้กลับมาร่างเดิมแล้ว โอ้โห ช่างยาวนานนะคะกับการแกล้งคน <laughs> เอาละค่ะมาว่าเรื่องของโรงงานของเราต่อนะคะ ตอนนี้พี่ซีต้องการหลังคา แต่ว่าหลังคาเนี่ย ช่างแพงเหลือเกิน โอ้โห อะระหว่างรอผลิตนะคะ นี่ไง อุ๊ยรถสีชมพูมาแล้ว น่ารักฟุ้งฟริ้ง โอเค โอเค นี่เลยสิ่งที่รอคอยนะคะ พร้อมหรือยังเหมียว พร้อมอะไร พร้อมที่จะขี่ยูนิคอร์นไงยูหูยสวยมาก สวยมาก สวยมากเลยนะคะโอ้โหบังคับยากมาก บังคับยากมากหุยน่ารัก น่ารักมากๆเลย โอ้โห โอ้ตาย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 เดี๋ยวก่อนนะคะต้องใจเย็นๆค่ะโอ้โหพี่ซีชอบตัวนี้มากเลยอะแบบน่ารักฟุ้งฟิ้งนะคะฮีกับกับฮีกับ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 อ๋ออันนั้นมันตัวอะไรก็น่าจะเป็นม้าไงนะแต่ว่ามีเขาก็น่าจะเป็นยูนิคอร์นเหมียวดูสิน่ารักมากๆเลยอะอยากเลี้ยงตัวนี้จังเลย เจ้านาย มีเหมียวตัวเดียวก็พอแล้วโอ้โหแต่น่ารักจริงๆค่ะดูสิตอนนี้พี่ซีก็ขับมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็มาหยุดอยู่ที่บ้านของใครเนี่ย ฮึบเดี๋ยวลงก่อนนะคะโอ้โหขาหายไปแล้ว โอเคเรียบร้อยค่ะอุ้ยนี่บ้านใครอะ แล้วก็มีหุ่นนี้นะคะเราน่าจะเล่นได้ <laughs> อ๋อบ้านพี่หมีนั่นเองนะคะโอ้โหตอนนี้พี่หมีใกล้เสร็จแล้วนะเนี่ยแต่ว่าหลังคาพี่หมียังไม่มีนะคะไม่เป็นไร ใครน่ะอุ้ยซอมบี้นะเหมียวซอมบี้ น่ากลัวอุ้ยถือปืนด้วย นี่พี่หมีเองนะ พี่หมีคนเดิมน่ะเพิ่มเติมคือความหล่อ แล้วก็มีบาซูก้า เจ้านายนั่นเขาขโมยม้าเราไม่ใช่นะเหมียวอันนั้นน่ะเขาน่าจะผลิตของเขาเองอะไรกันใครขโมยม้าน้อง midori เดี๋ยวพี่จะจัดการยิงให้ไส้แตกโอ้โห ช่างโหดร้ายแท้นะคะไม่มีใครขโมยหรอกนะเหมียวซังเธอก็พูดไปนั่นน่ะการพูดนะคะบางทีเนี่ยเราต้องคิดก่อนพูดนะเพราะไม่อย่างนั้นนะคะเวลาที่เราพูดไปแล้วเนี่ยมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะพูดอะไรให้คิดดีๆนะจ๊ะเหมียวซัง เหมียวขอโทษนะต่อไปเหมียวจะเป็นแมวที่ดีพูดอะไรเหมียวจะคิดก่อนพูด แน่ใจนะเหมียว ก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่จะพยายามนะเจ้านายโอ้โหดูสิคะ ข้างบนนี้ก็น่ารักใช้ได้เลยมีหัวใจฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวนะคะเอาล่ะพี่ซีกลับมาที่บ้านของตัวเองแล้วตอนนี้ขอเก็บตังค์แวบ ไม่รู้ว่ายังอีกยาวไกลแค่ไหนนะคะเนี่ยแต่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่ซีคิดว่าโรงงานโดนัทของพี่ซีนะคะเสร็จไปแล้วประมาณ 90% ค่ะโอ้โหไกลเป็นความจริงแล้วแหละ แต่ตอนนี้นะคะพี่ซีรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในชุดของตัวเองเลยทำไมล่ะเจ้านายดูสิวงแขนกล้ามเป็นมัดๆขอ restart แป๊บหนึ่งนะคะเอาละฮึบ ตังยังไม่มีสินะ <laughs> เอานี้ก่อนนี้ก่อนอึ๊บเรียบร้อยแมงกะไซ ตอนนี้นะคะก็ครบเรียบร้อยแล้วไหนขอขี่รถคันสีชมพูนี้หน่อยอุ้ยน่ารัก ดูสิ ชุดก็เข้ากับรถนะคะชุดนี้ราคาเพียง5 บาทเท่านั้นค่ะโอ้โหสวยงามมากเลยนะคะเนี่ย เอาละ ตอนนี้เก็บตังค์แล้วค่ะอึ๊บ เรียบร้อยซอมบี้มาแล้วอ่ะหัวเจ้านายหัวโอ้โหหัวเปลี่ยนด้วยนะคะ โอ้ยเดินผ่านแค่เฉียดนิดเดียวก็ไม่ได้นะคะเนี่ย ถ้าเป็นลาวาพี่ซีตาย10 รอบแล้วแหละ เพราะว่าเฉียดบ่อยเหลือเกิน โอ้โห สวยงามจริงๆค่ะ รู้สึกได้เลยว่าตอนนี้นะคะ ก็กลายเป็นเชฟอีกแล้ว แถมเป็นเชฟที่น่าล่องหนด้วย แล้วก็เป็นตุ๊กตาผิงสุดน่ารักฟุ้งฟิ้ง เป็นซอมบี้ดีกว่า เป็นหลอกคนอื่นดีกว่าเหมียว อย่าแกล้งคนอื่นนะเจ้านาย การแกล้งคนคืองานของพี่ซีนะคะ เอาละค่ะ นี่ซอมบี้น่าจะคู่กับดาบ Minecraft อันนี้ อุ้ยนั่นใครอะเจ้านายนั่นมันพี่หมี นี่น้อง midori ช่วยเปิดประตูให้พี่หน่อยสิ น้องอ่ะปิดหลังคาแล้วนะ พี่เข้ากันไม่ได้เลย โอเคขอโทษทีนะคะ <laughs> โอ้โหพี่ซีสร้างหลังคาไปแล้วนะคะทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่สามารถเข้ามาได้นั่นเอง โอเค ขอต้อนรับเข้าสู่โรงงานขนมหวานค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็เสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วยาฮู ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะพี่ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ซีก็อยากจะลองสิ่งหนึ่ง นั่นก็คือรถคันนี้นั่นเองได้เวลาไปลองรถแล้วนะคะ การขับขี่ที่ปลอดภัยเนี่ย ความจริงแล้วนะคะ ต้องสวมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ จะได้ปลอดภัย 100% แต่อันนี้ในเกมไม่เป็นไรเนาะ โอเค ถ้าชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร วันนี้พี่ซีต้องขอตัวไปเล่นกับน้องๆแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน เอาพี่มีรถเป็นอะไรนะ
นั่นน่ะสิ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วพี่มีใช้น้ำมันอะไรล่ะ
อ๋อ พี่ซื้อน้ำมันมาจากเหมียวซังน่ะ เห็นเขาว่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะ
อะไรกันเหมียวซังขายแต่น้ำมันหมูนะพี่หมี นี่เหมียวซัง เมื่อวานนี้อ่ะเอาน้ำมันหมูไปขายให้พี่หมีเหรอ เหมียวไม่ได้ทำนะ เหมียวให้พี่หมีไปทอดหมู ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะ น่ารักสุดๆเลย น้องๆคนไหนอยากวาด fan art ให้พี่ซีก็ส่งมาได้ทาง Facebook นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเหมียวซัง อย่าลืมกดติดตามตรงนี้เลยนะ จะได้เป็นเพื่อนกันและไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร กดเลย กดเลย แน่ๆๆดูคลิปนี้หรือยังล่ะ สนุกนะจะบอกให้ กดติดตามด้วยนะทุกคน อยากเป็นเพื่อนกับทุกคนเลย